ของคนขับรถแท็กซี่ที่ว่านี้นะคะ คุณมีชัยพันชัยอายุ 63 ปีผู้ตายนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ทางคนที่ได้ตัวมาตอนแรกเนี่ยเขารับสารภาพแล้วแม้ว่าตอนแรกจะบอกว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็นรถของเขาเนี่ยมีคนมาฝากไว้ให้ซ่อมหลังจากนั้นก็อ้างไปถึงบุคคลที่3เป็นพ่อค้ายาอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายช่วงค่ำที่ผ่านมาที่สภ.บางพลีค่ะ ตำรวจเขาเอาตัวในซันคนนี้ที่เป็นชาวเมียนมานะในมองจอมินหรือในซันอายุ 42 ปีเนี่ยมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งสารภาพและทีนี้เล่าให้ฟังบอกว่า
ครับ
4 ทุ่มวันที่ 26 สิงหาคมเรียกรถแท็กซี่ของผู้ตายแล้วก็นั่งมาคนเดียวแล้วก็เอาอุปกรณ์ก่อสร้างมาด้วยในจำนวนอุปกรณ์ที่เอามาก็มีค้อนที่ใช้ในการก่อเหตุเขาบอกว่าเขาตกลงกับผู้ตายว่าจะว่าจ้างผู้ตายเนี่ยเป็นเงิน 2,000 บาทให้ไปส่งที่บ้านแม่ในพื้นที่คลองด่านจังหวัดสมุทรปราการแวะจอดที่ปั๊มแก๊สในพื้นที่นนทบุรีจ่ายเงินให้คนขับเติมแก๊สไป170 บาทแล้วก็เดินทางต่อระหว่างทางเนี่ยก็บอกกับผู้ตายบอกเขาไม่มีเงินจ่ายค่ารถนะไอ้ 2,000 บาทที่ว่าแต่ขอจ่ายเป็นยาเสพติดแทนนะ 1,700 บาทแทนเงินสดไปแล้วหลังจากนั้นก็แบ่งยากันแล้วก็แวะข้างทางเสพยาด้วยกันเขาอ้างแบบนี้จนกระทั่งมาถึงคลองด่านเขาไม่เจอแม่แล้วก็ติดต่อไม่ได้ประกอบกับทางผู้ตายเนี่ยกลับมาเรียกค่าโดยสารเขา 2,000 บาทแบบเต็มจำนวนไม่ขอรับเป็นยาเสพติดเลยคุยกันไม่ลงตัวแล้วเขาอ้างว่าทางฝ่ายผู้ตายเอามีดมาข่มขู่เขาบอกให้เขาไปหาเงิน 2,000 มาเขาก็เลยออกอุบายหลอกล่อให้ผู้ตายไปที่ใกล้บ่อปลาพอผู้ตายลงจากรถก็ยื้อแย่งมีดกันแล้วเขาก็เลยเอาค้อนทุบหัวผู้ตายจนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยทางโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้ก็ชักดิ้นอยู่บนพื้นนะคะชักดิ้นชักงออยู่เขาก็เลยใช้เชือกที่อยู่ท้ายแท็กซี่มามัดมือไว้แล้วเอาไปซ่อนในป่าริมบ่อปลาแล้วก็ขับรถหนีออกไปทีนี้เขาบอกว่าตอนหลังเนี่ยเขาย้อนกลับมาตรงจุดที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งไปถึงก็พบว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้วแล้ววันนั้นก็หิวข้าวหิวน้ำด้วยเลยไปขอข้าวขอน้ำตรงขนำใกล้เคียงกินก่อนก่อเหตุเสร็จก็กลับรถมาจอดในพื้นที่นนทบุรีจุดที่โบกขึ้นรถไปตอนแรกแล้วก็ใช้มือถือของผู้ตายเนี่ยติดต่อหาญาติหลายช่องทางเพราะว่าอยากจะคืนรถให้กับญาติเขานี่อ้างแบบนี้นะคะตอนโทรไปเนี่ยได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นลูกสะใภ้ของผู้ตายเขายังบอกเลยว่าให้มาเอารถแต่ลูกสะใภ้ผู้ตายไม่สนใจเลยเขายังสร้างเรื่องหลอกว่าเนี่ยผู้ตายเป็นหนี้พนันเยอะนะแต่ฝั่งนู้นเขาก็ไม่เห็นสนใจเลยสุดท้ายไม่มีใครมาเอารถเขาก็เลยขับรถกลับมาไว้ที่บ้านเช่าของตัวเองตอนนี้สำนึกผิดแล้วอยากจะขอโทษครอบครัวของผู้ตาย ฟังเสียงในซันคนก่อเหตุนะคะมองจอมินค่ะ
หลังจากก่อเหตุเสร็จเอารถแท็กซี่ไปใช่ไหมครับไปตอนที่จะไปคืนลูกชายเขาอ่ะได้ไปคุยกับเขาไหม
ได้คุยกับลูกสะใภ้และลูกสาวไม่รู้
เออคุยกับเขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็โกหกว่า เขาเล่นการพนันแล้ว ก็เป็นหนี้อยู่เอารถรีบกลับมาเอาไปจริงแต่ผมไม่ต้องการอะไรผมให้จะให้รถคืนเขาไป รถผมไปจอดไว้ที่ผมขึ้นรถอ่ะ5 ชั่วโมงเขาไม่มาเอา
ครับ ครับ
กุญแจก็ผมทิ้งไว้ในรถ
อืม อืม
ก็เลยผมก็เลยเอา ไป5 โมงแล้วก็ผมก็ไปดูไปจอดไว้ตั้งแต่เช้าแต่เขาก็ไม่มีใครมาเอา
อืมอืม
ก็ผมก็เลยเอารถไปเอากลับมา
สรุปแล้วฆ่าคนเดียว
ครับ
ไม่มีใครร่วมนะ
ไม่มีใครรู้
ค้อนก็ของเรานะ
ครับผม
ค้อนที่ตำรวจยึดได้นะ
ครับ
โดนแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธนะคะแล้วก็ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายรวมไปถึงซ่อนเร้นอำพรางศพนะคะ เขาอ้างบอกว่าตอนนั้นเขาโทรไปที่ญาติของผู้ตายแล้วญาติผู้ตายเนี่ยไม่สนใจอะไรเลยแต่ปรากฏว่าทางภรรยาของผู้ตายนะคะก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยลูกสะใภ้โทรมาบอกแล้วบอกแม่แม่ลูกสะใภ้เรียกนะแม่เหมือนพ่อเกิดอุบัติเหตุเลยได้ยินเสียงร้องทรมานแล้วก็เงียบไปแล้วเขาบอกว่าพ่อไปติดบ่อนติดหนี้พนันในบ่อนที่บ่อนเนี่ยจะเอาเงิน
ครับ อืม
20,000 นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพยายามที่จะหาเงินเอาไปให้แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เห็นบอกว่าพ่ออยู่ที่ไหนแล้วก็เงียบหายไปติดต่อไม่ได้ ฟังเสียงภรรยาผู้ตายนะคะ
เขาติดโทรมาถามเอาเรื่องอันว่าให้ส่งเงินไปให้เขา20,000 โทรมาบอกผู้ลูกไผ่นั่นนะ
อืม ครับ
ว่าเขาจะเอาเงิน20,000 ก็
เป็นค่าอิหยัง
จะว่าค่าหยังค่าการพนันคือว่าอยู่ในบอลในหยังวางสิ
ได้บ่แม่เพิ่น
มักอยู่กับการพนันนี่
อืม มักเล่นพนันอยู่ อืม อยู่นี่ก็เล่นบ่แม่หรือจั่งใด
เล่นอยู่การพนันก็เล่นธรรมดาหมู่บ้านนี่ล่ะ
แล้วบัดนี้ส่วนตัวแม่
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านในพื้นที่บ้านคึมชาติหมู่ที่3ตำบลคึมชาติอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งตอนที่นักข่าวไปพูดคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยทางบ้านเขาก็กำลังเนี่ยเตรียมโต๊ะเตรียมเต็นท์จัดงานศพนะคะ
ครับ ครับ